โอ้โห นกเยอะจัง โอ้โห นกเยอะจัง โอ้ยเต็มเลยนกอะไรเนี่ย ตัวขาวๆค่ะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ อุ้ย ตอนนี้หกโมงเย็นนะคะ กำไลออกมายืนหน้าบ้าน อุ้ยมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยนกเยอะจังเลยค่ะ นกเยอะจังเลย อุ้ยสงสัยจะหนาวแล้วอะ โหเยอะมากเลยอะสวยมากเลยค่ะโอ้ยเต็มเลยค่ะ อุ้ยทำไมเยอะจังล่ะ อุ้ยเยอะมากเลยค่ะทุกคนคะโอ้ยเยอะมากเลย อุ้ยไม่เคยเห็นขนาดนี้มาก่อนนะดูสิ อุ้ยทำไมเยอะขนาดนี้อะ ปรากฏการณ์อะไรคะวันนี้กำไลอุ้ยอุ้ยทางโน้นก็มีค่ะ กำไลมองว่าวันนี้ท้องฟ้าเหมือนมันมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะแต่ว่า อากาศก็เย็นเหมือน เหมือนที่เขาเรียกว่าบรรยากาศฟ้าหลัวที่ฝนจะตกอะค่ะทุกคน แล้วก็นั่งมองบรรยากาศแบบว่าสบายๆอยู่ก็เห็นนกบินเต็มไปหมดเลย โอ้ดีใจมากนะคะที่มีโอกาสได้เห็น บรรยากาศแบบนี้นะหาดูยากค่ะหาดูยากได้จังหวะพอดีเลยค่ะทุกคนคะ กำไลก็ดีใจที่ได้เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะคะ นี่นี่นี่มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว ชอบมากเลย ชอบมากเลย หน้าบ้านกำไลค่ะทุกคน นู่นไกลๆนู่นต้นตาลค่ะต้นตาล กำไลว่า นกอ่ะ เขาอาศัยอยู่ตรงป่าหน้าบ้านกำไลนี่แหละเขาต้องมาเกาะนอนตามต้นไม้แน่ๆเลยทุกคนคะ ต้องอยู่ตามต้นไม้นี่แหละ หรือว่าเขาอพยพมา เป็นไปได้ไหมคะอพยพมา ฤดูกาลนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้กำไลนะคะ